เนื้อหาการสอบ
ฮัลโหล everyone ยิ้วยิ้วขอต้อนรับสู่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ
เอาดีเนาะ ดีครับดีครับ
อ้าว
อ๋อ
เจอใครอ่ะ
รุ่นน้องที่คณะ
เจอใครอ่ะ
รุ่นน้องที่คณะอาจารย์เขา เดี๋ยวอ๋อเรื่องนี้พูดว่าเดี๋ยว อันนี้เอาไว้ตัดอันนี้ไว้คัดแล้วกันแต่ว่าวันนี้นะครับก็คือพบกับบล็อกเอาคืนนะฮะ
ฮะ ต้องบอกว่า vlog นี้เสียงอาจจะไม่ชัดเพราะไม่มีไมค์ไม่มีแม้กระทั่งขาไมค์ทุกอย่าง ด้นสด
พยายามเพราะว่างานนี้นะครับมัน เป็นอีเวนต์ใหญ่มากๆของชาวบล็อกของวันนี้นะครับ
ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยหุยเป่าวุ้นจิ้น
คือต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าหนึ่งในสมาชิกทริปของเราล่าสุดนะครับได้ทำการ ปล่อยพวกเราเดินนะครับในทริปล่าสุดที่พวกเราได้ทำการไปมท.ในวันที่6ตุลาคมนะครับ เรามันก็ทำให้เราเหนื่อยตายจนทำผมที่ปวดฉี่อะทรมานมากแล้วดูตอนที่เขากำลังเดินอ่ะเขาก็เออเหยลอยชายจนแบบว่าเราชักช้าเนี่ยงานวัดเบนก็ปิดชวนมาแล้วก็ไม่รับผิดชอบอีก <laughs> วันนี้นะครับเราจะทำการเอาคืนมันแบบ ถึงทบต้นทบดอก
เรามาเดินดูงานเนาะนี่เป็นทริปแบบว่าตัวใครตัวมันเป็นทริปแบบ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ
งานนี้ มากันแค่อันนี้มากัน3คนนะฮะ
มากันเป็นแทบจะเป็นอีเวนต์ประจำ ซึ่งตอนนี้รับรองเลยว่าเสียงดังมากและอาจจะไม่ได้ยินเสียงพวกเราเลย
น่าจะได้ยินแหละครับเพราะว่าผมพยายามพูดแบบว่าเรา ให้ทุกคนได้ยินว่าสถานการณ์ตอนนี้เราเป็นยังไง
ใช่สถานการณ์ของการไม่มีขาใหม่ <laughs> ไม่มีอะไรเลย
ป่ะ
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าบูธของ สำนักพิมพ์ยิปซี นะฮะ เราก็
เอาแล้ว
สำนักพิมพ์ยิปซีก็แนะนำเนาะหนังสือสำนักพิมพ์นี้มันค่อนข้างดีนะ แล้วเราไปเราเฮ้ย ไปหาเฮียวิทย์กัน
ไป
ไปหาเฮียวิทย์กัน
โคตรแกงอ่ะ
นี่คือผลของการที่ปล่อยให้เราเดินในเทเวศเกือบตายแล้วมันหนีกลับบ้านและเป็นผลของการที่มันเอาแมนยูมาเหยียด มาเหยียดหยาม
ทั้งที่มันไม่ได้ดูบอล
ศักดิ์ศรี เด็กแมนยูนั้นมึงต้องโดน
ต้องเอาให้ตาย
เดี๋ยวเราจะกลับไปอีกรอบนะฮะไปขยี้ปมแต่ตอนนี้เราไปเดินดูงานก่อน
ได้
เอาล่ะทุกคนคือเรื่องของเรื่องนะตอนนี้เฮียวิทย์แกแจกลายเซ็นอยู่ที่ B2S และตอนนี้หนังสือแกก็ หลอกล่อพวกเรามากๆแล้วมีคนอยากได้เพราะว่าอยากจะไปขอลายเซ็นเฮียวิทย์ ใช่ไหมน้อง
490
น้อง ตอนนี้เริ่มลังเลนะครับ
เท่าไหร่ลดเท่าไหร่ เอาด้วย
มีลด 15% นะคะ จาก 490 นะคะเหลือ
โอ้
417 บาท
เหลือ 17 บาท
417
โอเคน่าสน
เสร็จแล้วมาแลกรับลายเซ็น
เข้าจำนวนปีอยุธยา
ได้นะคะ
เออล็อกพอดีเป๊ะเลย
หนังสือเฮียวิทย์นะฮะ
โอเค ไป
มางานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติแนะนำหนังสือนี้หนึ่งเล่มนะฮะ
ลุย นะครับก็เป็นหนังสือประวัติศาสตร์แบบมินิมอลสำหรับใครก็ตามที่ อยากศึกษาประวัติศาสตร์แล้วบอกว่าประวัติศาสตร์มันยาวครับแล้ว
ซื้อเลย
พวกผมที่ค่อนข้างจะลงลึกแบบเป็นเวลา 10-15 ปีอาจารย์ปันอาจจะประมาณโอ้20-30 ปีเขาให้ได้แล้วอ่ะ เราก็
ซื้อไหม
ซื้ออ่ะไป ไม่ผมว่าโอกาสดีแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
อันเนี้ ยอยู่บนมติชนด้านนู้นคือมูด B2S
โอ้โหถึงที่เลยวะ
ก็เลือกซื้อได้ นะ
มาเพื่อเล่มนี้เล่มเดียว
เฮ้ย
เรามาเพื่อเฮวิทใช่ไหม
ใช่
อ้าวงั้นไปจ่ายเงินแล้วขอลายเซ็นเฮวิท
แรงมาก
นู่นจ่ายเงินตรงไหน
เดี๋ยวไป
นู่นด้านขวาด้านขวาด้านขวาไปจ่ายเงินด้านนู้น จ่ายเงินข้างในจ่ายเงินข้างใน
ไป
รีบไปเถิด Timeline of History กำลังหลอกล่อฉันละ <laughs> คือเรื่องของเรื่องนะครับแก๊งของเราหนึ่งคนเนี่ยเขามารับจ็อบขายหนังสือในงาน
ใช่ครับ
แล้วประเด็นคือเขาสร้างบาดแผลไว้กับพวกเราเพราะฉะนั้นเราเลยจะแก้เผ็ดเขานะฮะเขาพยายามจะตามเราไปที่บูธเขา เราจะวนเวียนไปเรื่อยๆนะครับระหว่างนี้เราก็ดูงานไปเรื่อยๆตอนนี้อยู่ที่บูธของมติชน
แล้วจริงๆบูธนี้นะครับเป็นบูธที่ดูดตังพวกเรา มานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว
เอาจริงๆนะมางานสัปดาห์หนังสืออะนึกอะไรไม่ออกมามติชนหรอกเพราะมติชนมีทุกอย่างที่คุณต้องการ
อุ้ยอยากบอกว่าตอนนี้คือผมอยากได้อย่างหนึ่งคือ ขอที่เคลือบบ้างอะอยากได้มาก อาจารย์ครับไหนๆแล้วอาจารย์ก็มาแล้วแล้วครั้งก่อนผมจำได้อาจารย์มีรีวิวหนังสือใช่ไหมครับ
ฉันกำลังดูอยู่
ผมว่ารอบนี้สงสัยว่าเราต้อง
กำลังดูอยู่
ให้กำไรกับคนดูสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ถ้าทางจะได้ไป Bookscape ว่ะ เพราะตรงนี้ไม่มี โอเคเดี๋ยวให้เขาไปจ่ายเงินก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวต้องไปต่อคิวขอลายเซ็นเยวิทเดี๋ยวไปรอก่อน ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่
โอ
ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่
้คือตอนนี้
ต่อคิว
ต่อคิวเพื่อเฮียอีท
เรากำลังต่อคิว
ต่อคิวเพื่อเฮียวิท เรามาทำอะไรไหนบอกว่าจะไม่ซื้อกันไง
จริงๆ
ทำไมมันหายวาบกันไป400กว่าบาท
โอ้ผมสองเล่มด้วยอะ
คือมันอดใจไม่ไหวอาจารย์ด้วยความอยาก
แบบซื้อเผื่อเราคิดว่าครับคือ
แต่
ได้ลายเซ็น
พูดถึงการซื้อเล่มนี้สองเล่ม
หนังสือเขาดีเดี๋ยว
ใช่
เรากำลังต่อคิวไปขอลายเซ็นเฮียวิท
พูดถึงการซื้อสองเล่มแล้วอะ
เดี๋ยวจะให้เฮียวิทพูดในคลิปนะครับพูดว่ารู้สึกยังไงกับแมนยู ฆ่าตัวเองชัดๆ
โอ้ยไม่เอาดีกว่าแต่ว่าอย่างนี้ครับผมว่าการผมซื้อมา2เล่มเว้ยคือผมว่าจริงๆอ่ะจุดประสงค์แรกคือเราอยากให้แบบว่าเผื่อคนที่เราอยากให้รู้อยากให้แบบว่ารู้จักเราอ่ะแบบว่ามาเวนี้สองก็คือ
เอาไปให้ใคร เอาไปให้ใคร
ไม่แน่ใจแต่ว่าเก็บไว้ก่อน
เอาให้ใคร คนนั้นหรือเปล่า
ว้า
คนคนนั้นหรือเปล่า
อันที่สองคือผมจะได้
คนนั้นที่เสาชิงช้าหรือเปล่า
หยุด ไม่ม
โอเคหียุดก่อน
แต่ว่า
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณยังอยู่กับPAN...Vlog นะฮะไม่ใช่กลับมาสู่รายการนี้นะฮะต้องขออนุญาตพูดอีกทีหนึ่งเลยก็คือ จริงๆแล้วจาก สั้นๆช่วงเมื่อกี้นะฮะเราตั้งใจอยากจะไปถ่าย vlog งานสัปดาห์หนังสือจริงๆแต่เพิ่มว่าหลังจากที่ได้ลายเซ็นจากเฮียวิทย์แล้ว พวกเราสติหลุดครับ <laughs> เกิดอาการดีใจสุดขีดจริงๆแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยเราพยายามเดินในงานแต่คนมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆครับจนไม่สามารถถ่าย vlog ได้ก็คือไม่สามารถที่จะยื่นกล้องออกไปได้จริงๆเพราะว่ามันจะไปโดนคนแล้วก็จำนวนคนมันเยอะมากครับเราเริ่มเสี่ยง PDPA มากขึ้นก็เลยขออนุญาตตัด vlog จบตั้งแต่ตอนขอลายเซ็นเลยแล้วกันนะฮะแล้วก็กลับมาเป็นอยู่ในห้องนี้เพื่อจะพูดช่วงท้ายของการไปงานสัปดาห์หนังสือครั้งนี้นั่นก็คือ ค่าเสียหายครับพูดง่ายๆ มันไปงานหนังสือไปเดินดูเฉยๆมันก็ใช่ที่นะฮะเสียเงินค่ารถไปตั้งหลายบาทแล้วก็ ขออนุญาตติดไม้ติดมือมาสักหน่อยนะฮะซึ่งแน่นอนว่าในที่นี้เราผมก็จะมีขออนุญาตเหมือนกับทุกๆปีนะฮะก็คือ แนะนำหนังสือที่น่าสนใจจริงๆนะครับแล้วก็ เผื่อใครสนใจก็จะได้ไปงานนะครับงานยังไม่หมดนะฮะยังมีอีกจนถึงวันที่20เลยนะฮะแน่นอนครับเล่มแรกเลยที่ไปอยู่ใน vlog ด้วยนะฮะก็คือเล่มนี้เลยครับ เล่มนี้เลยเล่มของเฮียให้ดูใกล้ๆให้ดูไกลๆนะฮะ The Race of Civilization หรืออารยะแข่งขันเล่มนี้นะครับมันเกิดจากรายการ 8 Minute History ของเฮียวิทย์นะครับดร.วิทย์สิทธิเวคินแล้วก็เอามาเขียนเป็นหนังสือเล่มนี้ครับ จะพูดถึงการต่อสู้ของอารยธรรมการแข่งขัน เฮียวิทย์เนี่ยเป็นติ่งประวัติศาสตร์จีนแต่แกมีคำถามขึ้นมาว่าประวัติศาสตร์จีนเนี่ยประเทศจีนซึ่งเป็นอารยธรรมโบราณและบางคนก็จะรู้สึกว่า โดยเฉพาะพวกที่เป็นโปรจีนจะบอกว่าเนี่ยเวลาเราพูดประวัติศาสตร์อย่างประวัติศาสตร์ การตีพิมพ์หนังสือของโชฮันกูเทนแบร์กหรือว่าเรื่องราวของการเดินเรือรอบโลกของเฟอร์ดินานด์แมกเจลแลนเนี่ย หลายคนก็จะพูดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้คนจีนทำก่อน จีนมาก่อนจีนเก่าแก่กว่าอะไรเงี้ยแต่คำถามคือว่าซึ่งในความเป็นจริงก็จริงนะฮะจีนพิมพ์หนังสือก่อนครับไม่ผิดจีนเดินเรือออกนอกทะเลไปไกลกว่าครึ่งโลกก่อนไม่ผิดครับเรื่องจริงแต่มันมีคำถามหนึ่งครับที่เราควรจะตั้งคำถามต่อด้วยว่าในเมื่ออารยธรรมจีนเป็นอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองก่อนหน้าชาวบ้านเขา ทำไมจู่ๆมันถึงหยุดครับ ไม่พัฒนาต่อและปล่อยให้ตะวันตกแซงหน้าไปดื้อๆเลยหลายคนบอกว่าเพราะตะวันตกคิดไม่คดคิดไม่ซื่อไม่ซื่อสัตย์ไม่มีคุณธรรม คำถามคือก่อนที่เขาจะมายึดบ้านเมืองชาวบ้านเขาเนี่ยเขาพัฒนาตัวมาก่อนนะครับแล้วเขาก็แซงหน้าอารยธรรมเก่าๆบนโลกใบนี้ไปไกลมากทีเดียว หนังสือเล่มนี้กำลังอธิบายเหตุการณ์นะครับไล่เรียงเหตุการณ์แล้วก็ แบบ อ่านสนุกมากมีการใช้ลูกเล่นลูกล่อลูกชนในการอ่านคืออ่านหนังสือเล่มนี้เหมือนกำลังนั่งฟังเฮียวิทย์เล่าเรื่องให้ฟัง นะฮะที่สำคัญกว่านั้นคือหนังสือเล่มนี้นะฮะ อ่านจบภายในวันเดียวครับผมการันตีเลย ถ้าใครมีหนังสือเล่มนี้ในครอบครองนะครับวันหยุดนะครับกินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วลองเปิดอ่านครับคุณจะหยุดอ่านไม่ได้แล้วคุณจะอ่านจบภายใน1วันเพราะผมอ่านจบภายใน1วันจริงๆครับมันสนุกมากคือมัน <coughs> เรื่องไม่ได้ยาวนะฮะแต่เรื่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยและสำคัญด้วยแล้วเก็บรายละเอียดครบถ้วนสมบูรณ์ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าอ่านแบบนี้นะฮะซึ่งแน่นอนว่าแน่นอนนะฮะเล่มนี้ก็ได้ทำการขอลายเซ็นเฮียวิทย์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเฮียอวยพรด้วยก็สาธุขอให้เกิดขึ้นจริงนะฮะอันนี้คือเล่มแรกนะครับที่ไปได้มานะครับอีกอันนึงต้องบอกว่ามาจากสำนักพิมพ์แซลมอนซึ่งหลายคนเนี่ยไม่ค่อยรู้จักนะครับเป็นสำนักพิมพ์เล็กๆจริงๆแล้วสำนักพิมพ์เนี้ย <coughs> จะตีพิมพ์หนังสือที่ค่อนข้างจะเป็นแนวแบบ เขาเรียกว่าแนวติดนิดนึงเป็นแนวแบบเด็กติดนะครับแต่ทุกคนจะรู้จักมากกว่าก็คือ Salmon Podcast หลายคนดูนะครับแน่นอนครับผมก็ไป ติวหนังสือเข้ามานะครับ ก็ไปได้มา3เล่ม ข้อดีของกลุ่มหนังสือ Salmon คืออะไรรู้ไหมฮะ คือเล่มมันเล็กครับ1เล่มมันเล็ก2เนื้อหาแต่ละตอนเนี่ยมันจะไม่ยาว นะฮะเป็นเนื้อหาสั้นๆกระชับเข้าใจเพราะว่าวิธีการทำ หนังสือของ Salmon เนี่ย ความโดดเด่นก็คือเน้นความกระชับเพราะว่า Salmon เนี่ยเขาเป็นรายการแบบพอดแคสต์เป็นรายการแบบ ค่อนข้างวัยรุ่นเพราะฉะนั้นเขารู้ว่าอะไรยาวๆเนี่ยวัยรุ่นจะอ่านไม่ค่อยทน ตอนจะเป็นตอนสั้นๆและเขียนให้เหมือนกำลังพูดเหมือนกำลังเล่า แล้วก็ด้วยความที่หนังสือเนี่ยจุดเด่นของแซลมอนคือเขาชอบทำหนังสือแบบฝรั่งก็คือกระดาษจะมีน้ำหนักเบาและเล่มจะเล็กทำให้พกพาสะดวกพกพาไปไหนได้สะดวกมากเลยครับเพราะฉะนั้นหนังสือข้อดีของสำนักพิมพ์แซลมอนจะอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ผมก็ไปหยิบมาทั้งหมด3เล่มด้วยกันครับแน่นอนเลยคือเดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนเล่มแรกเลยคือเรื่องนี้ครับ Myth Universe ของพี่โจบองโก้ถ้าใครเคยตาม Salmon Podcast Myth Universe ของพี่โจบองโก้จะคุ้นเคยเป็นอย่างดีพี่โจจะเอาตำนานต่างๆมาหลายมาเล่าในเรื่องนี้และด้วยความที่เขาเป็นนักเล่าเรื่องครับเขาก็เลยหยิบเรื่องเล่าต่างๆมาเล่าให้ฟังได้สนุกสนานมากๆทีเดียวนะฮะหลายๆเรื่องเนี่ยเราอ่านแล้วเรายังแบบอุ๊ย จริงๆมันยาวมากนะแต่พี่โจสามารถทำให้เราอ่านจบภายในตอนได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็หยิบเนื้อหาพร้อม กับวางโปรเจกต์ท้ายๆมามีแบบข้อคิดตอนท้ายเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะซึ่ง อย่าง เขาเรียกอย่างตอนแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะผมนึกไม่ออกจริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้ผมอ่านจบแล้วนะฮะ <laughs> ปล่อยแบงค์เลยผมอ่านจบแล้วเพิ่งอ่านจบเลยนะฮะ แล้วมันก็สนุกมากจริงๆอย่างตอนของ เขาเรียกอะไรนะ ตอนของมันจะมีตอนหลายตอนครับว่าด้วยเรื่องพระพุทธเจ้าว่าด้วยเรื่องนู้นนี้นั้นนะครับแล้วก็มีอยู่ตอนหนึ่งที่เขาพูดถึงเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรอ่ะเกี่ยวกับ พระภิกษุที่เป็นต้นกำเนิดของบัญญัติอาบัติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนที่ทิ้งท้ายเนี่ยเขาทิ้งท้ายไว้ดีมากนะครับเขาบอกว่าคนเราอ่ะเวลาทำอะไรไว้มันจะทิ้งเหมือน digital footprint เอาไว้ถึงจะต่อให้ ทำเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วมันจะทิ้งร่องรอยเอาไว้เสมอ ดังนั้นเราเลือกได้ว่าเราจะเป็นคนแบบไหนในความทรงจำหรือเรื่องของโลกิครับ ตอนที่เล่าเรื่องของโลกิเนี่ยเขาทิ้งท้ายบทว่าโลกิเนี่ยเป็นตัวละครที่มีครบทุกอย่างเลยนะ คือโลกิเป็นตัวละครในเทพตำนานที่ค่อนข้างเป็นประเทศแบบชั่วร้ายแต่เสือกน่ารักอ่ะ แล้วหลายคนเวลาดูอย่างดู เรื่องภาพยนตร์ยูนิอะไรนะ มาเวลใช่ไหม ทุกคนจะชอบบางคนจะชอบโลกิ ผมก็แอบเชียร์โลกินะเพราะตัวละครโลกิเป็นตัวละครที่มีสีสันมากแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาเขียนไว้ก็คือว่าโลกิเป็นตัวละครที่มีความผิดพลาดเต็มไปหมด แต่คำถามคือว่าเมื่อเกิดความผิดพลาดแล้วรับมือกับมันยังไง แก้ไขมันยังไงเพราะธรรมชาติของคนทุกคนมีความผิดพลาดคำถามคือเมื่อผิดพลาดแล้วเรา รับมือกับมันยังไงเราแก้ไขมันยังไงเราจะยอมแพ้หรือเราจะไปต่อ อะไรเงี้ยคือชีวิตคนเรามีเรื่องเครียดนะครับมีเรื่องที่ตัดสินใจผิดพลาดแล้วพอมันทำลงไปแล้วอ่ะ หลายคนจะแบบว่าทำทำไม แม้กระทั่งบางทีตัวเองผมก็เป็นนะฮะบางทีตัวเองผมก็บอกว่าฉันทำไปทำไมวะทำไมอย่างนี้ถ้าฉันไม่ทำอย่างนี้ฉันแต่มันทำไปแล้วอ่ะมันไปต่อมันกลับไม่ได้แล้วเหมือนโลกิที่ทำเรื่องแบบพิเรนพิเรนแล้วก็กลายเป็นเรื่องที่ตัวเองต้องมารับเคราะห์ไป แต่คำถามคือเมื่อทำไปแล้วอ่ะมันก็ต้องรับ ต่อสิ่งนั้นแล้วก็ตัดสินใจที่จะ แก้ไขมันอย่างน้อยที่สุดก็ดีกว่าคนที่วิ่งหนีปัญหานะครับถึงจะต้องลำบากบ้างถึงอาจจะต้องเหนื่อยมากแต่ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันจะหมดไป เดี๋ยวมันก็หมดไปฮะแค่ใช้เวลาขอเวลาให้มันสักนิดหนึ่ง เล่ม นี้สนุกมากนะครับ อ่านจบภายใน1วันเช่นเดียวกัน อีกเล่มหนึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ตั้งใจไปซื้อจริงๆนะครับนั่นก็คือ Word Odyssey ครับเขียนโดยอธิพงศ์อมรวงศ์ปิติหรือถ้าใครไม่คุ้นเคยก็พี่พงษ์แห่งช่างเชื่อมแล้วก็พี่พงษ์แห่งพระวันตุเตจากช่องฟาโรสนั่นแหละครับ พี่พงษ์เป็นครูภาษาอังกฤษนะครับจบเอกภาษาอังกฤษจากคณะอักษรแล้วก็เป็นอาจารย์ด้าน วิชาภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้น ภาษาอังกฤษของพี่พงษ์เนี่ย อุกเอกมากพี่พงษ์เขียนหนังสือเล่มนี้ Word Odyssey คืออะไรเขาบอกว่าความหมายก็คือคำสัมผัสซับซ้อนคือคำในภาษาอังกฤษอ่ะมันมีที่มาครับเพราะทุกคำมันมีที่มามีเรื่องเล่าเป็นที่มาของรายการช่างเชื่อมของพี่วรสนั่นแหละก็คือแต่ละคำมันมีที่มานะมันมีรูปแบบมันมีที่มาเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วแต่ละคำมันมีความหมายบางทีเราใช้กันมาเนี่ยเราอาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราใช้อะไรเราพูดถึงอะไรอย่าง ผมยกตัวอย่างนะครับอย่างคำว่ากล้วยไม้ในภาษาอังกฤษคือ orchard เนี่ยเราใช้กันหยาดดื่นเลยไหมกล้วยไม้เป็นดอกไม้บูชาพระ เป็นดอกไม้ประดับในจานอาหารเป็นดอกไม้ปักแจกันแต่พอเราไปดูที่มาของคำในภาษาอังกฤษครับเราจะพบว่าไม่น่าเชื่อเลยครับว่าจริงๆแล้ว orchard เนี่ยในภาษาอังกฤษที่แปลว่ากล้วยไม้เนี่ยมาจากคำว่า orchid ในภาษากรีกโบราณที่แปลว่า ลูกอัณฑะครับ ลูกอัณฑะจริงๆอัณฑะคนนี่แหละ มันอยู่และที่สำคัญคือคำนี้มันอยู่ในคำศัพท์การแพทย์ด้วยครับเช่น polyorchidism คือการที่พ่อแม่ให้ลูกอัณฑะมาเกิน2อันหรือว่า orchiectomy คือการผ่าตัดเอาลูกอัณฑะออกมันเป็นศัพท์ทางการแพทย์ด้วยนะครับเหตุผลที่ถามว่าดอกไม้ที่สวยงามขนาดนี้แล้วก็เป็นดอกไม้ประจำสายการบินแห่งชาติไทยเนี่ยทำไมมาเกี่ยวอะไรกับอีตุ้มน้อยที่อยู่ในกางเกงในของเราเนี่ยนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วเพราะว่าหัวใต้ดินของกล้วยไม้บางชนิดมีขนาดและรูปทรงคล้ายไข่ไก่อีกทั้งมันไม่งอกออกมาหัวเดียวแต่มันออกจะมาหัวคู่ทำให้คนดูชวนนึกถึงคู่แฝดในกางเกงในในที่สุดครับ คำละไม้นี้ไม่ได้มีแค่ชาวกรีกโรมันเห็นนะฮะ เพราะอังกฤษเองแต่เดิมก็เรียกกล้วยไม้ว่า bullock wort ครับ โดย bullock เนี่ยมาจากคำว่าลูกอัณฑะมารวมกับ wort ที่แปลว่าพืช เหมือนกับ pennywort ครับ ก็คือใช้เรียกใบบัวบก penny ก็คือ อวัยวะเพศชาย แล้วก็ wort ก็คือ เขาเรียกว่าพันธุ์พืชรวมคำแล้วคำว่า orchard ก็เลยเป็นคำว่าความหมายตรงๆก็คือต้นพวงสวรรค์นั่นแหละครับ เนี่ยฮะอันนี้ตัวอย่างแต่ตัวอย่างค่อนข้างจะเรท X เป็นนิดนึงฮะเรท18บวกแต่จริงๆมีเยอะนะครับเล่มนี้กำลังอ่านอยู่สนุกมากนะครับส่วนอีกเล่มหนึ่งอันเนี้ยมาจากพอดแคสต์เหมือนกันชื่อพอดแคสต์ว่า มีเรื่องเล่าตอนนี้มีเรื่องเล่าก็คือThe Royal Love ครับประวัติศาสตร์การครองรักอันนี้ไม่ได้อ่านนะฮะเขาบอกเป็นเรื่องราวชีวิตคู่ของเหล่าผู้คนที่จะครองบัลลังก์เช่นเฮนรี่ที่7กับอลิซาเบธแห่งยอร์กความรักของอลิซาเบธที่1หรือเรื่องราวของฟรานซ์ที่1กับมาเรียเทเรซาหลุยที่16กับมารีอังโตเนตเป็นความรักที่โด่งดังในประวัติศาสตร์นั่นเองครับ ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องราวนี้มันก็เรื่องราวซุบซิบเจ้าก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเล่มนี้ออกจะหนาหน่อยแต่ผมไปอ่านคร่าวๆแล้วก็สนุกดีเหมือนกันครับพูดถึงความรักเกี่ยวกับสมาชิกราชวงศ์ของยุโรปที่มีชื่อเสียงเนี่ยเช่นฟรานซ์โจเซฟที่1แห่งออสเตรียกับอลิซาเบธแห่งออสเตรียซีซีถ้าใครเคยตามดูนะฮะอันนี้เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์อันนี้เป็นอีก3เล่มที่ไปเอามาแล้วก็อีกเล่มหนึ่งอันนี้ ไปซื้อมาเพราะความสงสารนะฮะ นิดหนึ่งก็คือ มี ลูกทีมต้องบอกว่าเป็นผู้ติดตามช่องของเราเนี่ยนะครับเขาอุตส่าห์ไปเป็นอาสาสมัครขายหนังสือพยายามคะยั้นคะยอขายผมอยู่ประมาณ 3-4 วันนะฮะในที่สุดผมก็จริงๆแล้วตั้งใจจะซื้อแล้วครับแต่กวนประสานมันให้มันแบบ พยายามขายให้ได้นะฮะนั่นก็คือหนังสือเรื่องนี้ครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะปัจจุบันในงานสัปดาห์หนังสือได้ข่าวว่าขาดตลาดจนถึงขั้นที่ต้องบอกว่าให้ซื้อได้แค่คนละเล่มนั่นคือ Nexus ครับงานของยูวันโนอาฮารารี ถ้าใครนึกออกหนังสือเล่มนี้มันคือคนเขียนเดียวกับเซเปียนแล้วก็โฮโมดิอุสนั่นแหละครับ หนังสือโด่งดังระดับโลกหนังสือเล่มนี้จะพูดถึงประวัติศาสตร์การสื่อสารครับว่าด้วยการสื่อสารตั้งแต่ยุคหินจนถึงยุค AI ครับผ่านเรื่องราวสืบต่อกันเห็นว่ามนุษย์เนี่ยพูดจาสื่อสารอย่างไรและเป็นข้อมูลข่าวสารเพราะปัจจุบันมันเป็นโลกที่เป็นข้อมูลข่าวสารแล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลข่าวสารหนังสือเล่มนี้เนี่ยยูวันเขียนหนังสืออะไรมาขายดีทุกเล่มนะฮะแล้วก็สำนักพิมพ์ยิปซีเนี่ยได้ลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยที่ได้ตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้แต่ในเวอร์ชันต้นฉบับเอาจริงๆนะหนังสือของยูวันโนอาฮิลารีเนี่ย มากี่ชาติกี่ชาติก็ขายดีครับเพราะเป็นหนังสือขายดีจริงๆอันนี้คือสิ่งที่ได้มาจากงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับแต่จริงๆยังมีอีกหลายเล่มนะฮะที่ ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนไปดูจริงๆลองแค่ไปเดินดูนะฮะสนุกสนุกก็ได้ครับเผื่อจะเจอหนังสือที่โดนใจสักเล่มหนึ่งแล้วก็ลองเอามาอ่านดูบางทีหนังสือหนึ่งเล่มก็ให้อะไรกับเรามากกว่าที่คิดนะฮะ เอาละฮะขอบคุณสำหรับการติดตามครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านจริงที่ดูรายการของเราทุกๆรายการจะมากจะน้อยก็ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับก็พยายามอยากจะทำอะไรมากขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่า ด้วย ช่วง ด้วยสถานการณ์จังหวะชีวิตช่วงนี้ก็ค่อนข้าง ผมก็พูดตรงๆว่าเครียดนะครับเพราะว่า มันมีหลายอย่างเข้ามามากทีเดียวแต่ว่าการทำ YouTube เนี่ยผมถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ เป็นช่วงเวลาที่ผมอยากเป็นช่วงเวลาที่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ผมชื่นชอบที่สุดก็ได้ แล้วก็ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ให้อะไรอาจจะแบบว่าบางครั้งมันอาจจะ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาบ้างแต่ก็พยายามอยากจะทำให้ดีที่สุดนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนใครสนับสนุนเข้ามาก็ขอบคุณนะครับติดต่อมาได้เลยนะฮะผมพร้อมยินดี บริการนะครับ ก็ขอบคุณรายการครับแล้วก็พบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมติดตามตอนหนึ่งของเราด้วยฮะตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ